เอาละค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นแมปอ่า ที่เป็นแมปกระโดดของมาม่านะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปกระโดดที่มันเป็นแบบมาม่าหลายๆซองอย่างเงี้ยทุกคน ไปเริ่มกันเลย เริ่มจากอันใกล้ที่สุด นี่สีเหลืองรสอะไรทุกใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยนะ ซึบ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 เออ นี่มาม่าห่อนี้เลยนะทุกคน ใครรู้บอกหน่อยนะ ชึบอืมฮึบเออฮึบเออ Oh my god มันเยอะจังจริงๆมันมีหลายรสมากเลยนะทุกคน มีหลายสีด้วยอะ แต่เราเลือกไปสีเหลืองเพราะมันใกล้ที่สุดนะ เราขี้เกียจเดิน จริงมันก็ไม่ได้เดินหรอก มันก็มีที่เลื่อนให้อยู่ อุ๊ย เราต้องอันนี้เองเหรอ ว้าว โอเคเข้าใจแล้วว่าต้องไปทางไหน อันนี้ เอ้า อ้าว เฮ้ย ทำไมมันไม่ได้อ่ะ แล้วก็ดูสีเหลืองมาอีกแล้วใช่ไหม โอ้ my god เอาว่าเราไปสีดำดีกว่า รสเด็ดรสดัง หอมมาม่ารุ่นนี้ก็สีดำนี่แหละ หรือเปล่า ไม่รู้ นะ เพราะเราไม่ปกติเราไม่เคยกินมาม่าเกาหลี ถ้ากินมา ปกติเรากินแต่มาม่าธรรมดาธรรมดาอะไรเงี้ย แบบ ห่อสีทองมั่ง ห่อสีน้ำเงินมั่งนะ ไม่ก็ห่อสีเหลืองนะที่เป็นรสแบบ รสธรรมดานะคะ อันนี้เป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีรุ่นแรกเลยหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ เพราะเราไม่ได้สืบอะไรมาเกี่ยวกับอันนี้เลย เราก็เลยไม่รู้นะ อย่าตกนะ อย่าตก นี่มีแบบตรงกลมด้วย สปอนเซอร์จะเข้าไหมนะ เนี่ยตกอีกแล้วอ่ะ โอ้ my god เรา จริงๆเราเป็นคนชอบเล่นแบบ obby แบบนี้มากเลยเนาะ แต่ บางครั้งมันก็ตกมากนะ ซึ่ง มันไม่เชื่อว่าบางครั้งอะเกือบทุกครั้งที่เวลาเราเล่นแบบ obby แล้วมันจะตก ก็ Oh my god ซึ่งด่านแบบนี้เนี่ย ถ้าเป็นด่านพวกแบบที่มันจะเป็นเรนโบว์ที่มันจะแบบ มีอันนี้พวกบันไดสีรุ้งที่มันจะแบบหายแบบพอเราเหยียบปุ๊บมันก็จะหายอะไรเงี้ย อันนั้นเราก็ไม่ค่อยแน่ใจนะว่า อันนั้นแหละเรา ชอบเล่นอะไรเชิงอะไรดีในที่สุดก็กระโดดมาได้แล้วมันเหมือนเหมือนมันเหมือนกันทุกแมปเลยปะไอตรงอันเนี้ย สีเหลืองก็เหมือนสีดำนะ ตรงไหนก็ออกมาข้างนอกแล้ว อันนี้สีแดง นี่สีดำ ดำแดง โอ้โห เจออีกแล้ว โอเค แล้วก็กลับเข้ามาข้างในเหมือนเดิมนะทุกคน ก็โชคดีที่มันไม่ได้เป็นหอคอยแบบ ที่มันจะไม่มีแบบด่านอื่นๆที่มันจะมีแค่ด่านเดียวแล้วมันก็จะสูงนะทุกคน ชั้นนี้เราจะถึงสีดำหรือเปล่า เราจะไปให้สุดนะคะของสีดำ อย่าตกนะ โอเค ตรงนี้อีกรอบ เราจะไม่มีทางกระโดดลงไปแน่ๆ เพราะเรา โอเค ขอบคุณพระเจ้า กำลังทำแล้วก็กำลังเล่นดีๆกระโดดตกลงมาเลยเอาสีอะไรต่อดีอ่ะ เออ สีอะไรต่อดีอ่ะเอาสีฟ้าไหมสีฟ้ามันดูโดดเด่นเอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนั่นน่ะ ดูโดดเด่นมากเลยอ่ะมันมีออกมาข้างนอกเหมือน มันไม่เหมือนเพื่อนเขาทุกคนหรือมันเป็นแบบใหม่อ่ะเราไม่รู้นะ อันนี้มาม่าพริกเกาหลีสามสิบชมพู เอ๊ะอันนี้รสใหม่หรือเปล่าเราไม่เคยเห็นเลยสองเนี่ย นี่ ดีเหมือนกงเนาะ เราไม่รู้เลย โอ้โหเป็นดวงจันทร์ฉันเออ ก็มาพูดของจันทราเลย ที่แปลว่าดวงจันทร์ หรือ moon ที่แปลว่าดวงจันทร์เหมือนกัน ไม่รู้ว่าแมปนี้คนเล่นอยู่หรือเปล่านะเพราะเราไม่ได้สืบประวัติอะไรมาเลยเราก็เล่นแบบ ตาเราอะคือแบบมีแมปอันไหนให้เล่นคือฉันเล่นหมดค่ะ คือแบบเล่นหมดไม่สนโลกใคร ไม่ใช่ เฮ้ย วิธีนี้ปกติเราไม่ใช้นะ เพราะว่าเรากลัวตก ชึบ ชึบ โอ้โหมีก้อนกลมๆแน่น่าจะแบบเอาไว้เดินอย่างนี้ แน่ๆเลยเจเราเป็นคนชอบแบบเวลามีไอ้อันนี้นะเราจะชอบเดินมากเลย เป็นเฉพาะบางครั้งแต่ปกติเราก็เดินอย่างนี้แหละ โอ้โหสปอนเซอร์จะเข้าไหมเนาะ อยากเข้าเพิ่มเอออยากอยากอยาก ชุบ อะจี้เกือบแล้ว เกือบเหมือนตอนสีดำแล้ว โอ้ my god เร็วจัง อุ๊ยเออ ชึบอาม ไม่รู้ทุกคนจะได้ยินหรือเปล่านะ เพราะเวลาเราเล่นแมปกระโดดแล้วเราต้องใช้มือแบบบังไมค์ไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาคนเล่นเกมมามือมันก็ต้องอยู่ตรงอันนี้ใช่ปะเดี๋ยวดูก่อนมันขึ้นได้ไหมตรงเนี้ย เดี๋ยวขึ้นไปแล้วทีนี้แบบติดอีกนะไม่เอา มันเหมือนกันทุกอย่างเลยอะ โอ้โห เพราะว่าเราต้องถึงสีนี้ให้ได้ ต้องอี เกือบแล้วทุกคนเกือบแล้วสินะเอ้าทำไมไปไม่ได้ อย่าบอกนะ เอออย่างเงี้ยเออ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 ตรงนี้ตรงนี้ไปไม่ได้ก็ต้องมาตรงนี้เออ อย่าอย่าเหมือนไอ้เจ้าสีดำนะ เกือบแล้ว เสียวมากเลยทุกคน อ้าวจะอ้าวจะอ้าวจะอ้าวเออ เอ้ยจะใช่หรือเปล่าโอ้ สีชมพูยาวเป็นแถบเลย อย่าตกนะขอร้องอ่ะเย้ได้รับเหรียญจากแบบอ่า อันนี้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อไว้ตรงหน้าคลิปนะเออตก วันนี้เขามีชุดให้ด้วยเหรอแต่อันนี้โทรศัพท์เรามันไม่โหลดให้นะก็ไม่เป็นไร เราไม่แต่งนะคะขาตัวตาย อุ้ยดูสีแดงสิ อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ เราขี้เกียจแล้วกระโดดตายหาไปแล้ว เอ้ยยังไม่บายบาย ในที่สุดเราก็ผ่านสีฟ้าสักทีโอ้ my god โอ้อะไรนี้ ไปสีไหนต่อดีทุกคน เออ สีเทามันคือรสอะไรอ่ะ เลยลองไปดูสิทุกคน เฮ้ยสีชมพูอุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ เราอาจจะสงสัยไปทุกอย่างเลยนะทุกคนเพราะว่า ปกติเราไม่กินมาม่าเกาหลีไงแต่แทบจะไม่ได้แตะมาม่าด้วยซ้ำ พวกมาม่าเกาหลีเราแทบแบบไม่เอามือไปยื่นเลย คือได้ว่าแทบไม่สบสายตามันซะด้วยซ้ำไป โอเคกระโดดต๋ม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  เออตายหาแล้ว เราไม่ปรับหน้าจอล็อกนะ เพราะมันดูเล่นง่าย ที่สุดแล้ว ในแมปนี้เท่านั้นไม่ใช่แมปอื่นเอ้ยตาย อ่ะอะไรละ ถ้าเราคลิปถ้าด่านนี้เราตกเมื่อไหร่เราหยุดคลิปเมื่อนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับทุกคนขึ้นอยู่กับเราที่เราจะผ่านหรือแบบ บางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปนะ อู้เออเกือบจะจบคลิปแล้ว บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยขนาดนั้นนะทุกคนเพราะว่าบางครั้งเราก็แบบเอ้ยมันก็เออ มันก็ ติดปัญหานิดนึงนะคือเราคือเมื่อวานใช่ป่ะเราอัดคลิปเว้ยแล้วมันปาไปสิบหกนาทีแล้วทีนี้มันลงไม่ได้มันยาวเกินไป วันนั้นเราก็เลยไม่ได้ลง นะทุกคนตอนนี้เรามาลงเร็วนิดนึงซึ่งแต่ละวันเนี่ยเราจะลงประมาณแบบโมงแบบมืดๆใช่ไหมอันนี้แบบมาไวๆเลยนะทุกคน จะให้ทุกคนมาได้ดูนะคะต่อแก้จากเมื่อวานนะ โอ้ my god ยังไม่ตก ไม่เป็นไร ชิบเกือบ รู้สึกว่าแบบนี้มันเล่นง่ายมากเลยอะทุกคน มันเล่นง่ายกว่าไอ้เจ้าล็อกหน้าจอเอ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 อ เกือบได้จบคลิปแล้วนะ อืมคือปกติอะทุกคนจะเห็นเราแบบเล่นแต่พวกแบบแบบ Brookhaven ใช่ไหม เราอะไม่ค่อยได้เล่นด่านกระโดดอะไรเลยใช่ไหมทุกคน อ่ากลับมาที่เดิมแล้วก็มันก็ไม่โหลดให้เหมือนเดิมนะคะ เอาละค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอยากให้เราเล่นแมปไหนหรืออยากให้เรามาต่อเจ้าแมปนี้อีกถ้าใครอยากเล่นนะคะเราจะเราจะเขียนไว้ให้ตรงหน้าตรงชื่อช่องของเราไม่ใช่ชื่อช่องสิตรงไอ้ ที่มันเป็นชื่อที่เขาเขียนตรงที่เราทำคลิปเสร็จเดี๋ยวถ้า เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย